ด้วยความเคารพความคิดเห็นของอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลท่านอยู่พรรคก้าวไกล ทุกสิ่งทุกตำแหน่ง ท่าน จะกินรวบไปหมดนะครับ โดยเข้าใจว่าตนเองมีเสียงข้างมาก โดยความเป็นจริง152เสียงเนี่ยยังไม่ใช่เสียงที่เกินครึ่ง ถ้าอยากจะได้ ทุกตำแหน่งต้องทำให้ได้แบบพรรคไทยรักไทย377เสียงในอดีต ที่จะชี้เป็นชี้ตายเอาตำแหน่งไหนก็ได้
สมมุติว่ามีการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันราบรื่นก็จริงนะคะคุณเจษฎาแต่ว่าต้องชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรกันอยู่นะคะและเมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะเป็นการแสดงจุดยืนกันชัดเจนแล้วค่ะระหว่างพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลต่างก็ต้องการตำแหน่งนี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะนายอดิศรเพียงเกตแกนนำพรรคเพื่อไทยเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรโหวตเลือกผู้ที่เหมาะสมกันไปเลยโดยไม่ต้องมาตกลงกันทั้งสองพรรคก็สามารถเสนอชื่อได้หลังอ้างอิงว่าพรรคก้าวไกลนั้นกินรวบแล้วก็อยากจะเก็บไว้ทุกตำแหน่งก็ควรจะมีเสียงให้มากเหมือนกับพรรคไทยรักไทยสมัยก่อนที่มี377เสียงค่ะขณะที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วยืนยันบอกว่าพรรคมีบุคลากรที่พร้อมจะทำงานแต่ว่าบริบทโดยรอบคล้ายกับเป็นแรงกดดันเหมือนเจตนาจะปิดช่องเจรจาระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลทั้งที่ตำแหน่งประธานสภานั้นสามารถพูดคุยตกลงกันได้โดยไม่ยึดกับเสียงสส ทีนี้ฝั่งของนายรังสิมันต์โรมนะคะยืนยันว่าตำแหน่งประธานสภาต้องเป็นของก้าวไกลโดยอ้างอิงว่าตำแหน่งนี้ต้องเป็นของพรรคที่ชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
ถ้าเราไปดูในอดีตเนี่ยเราจะพบว่าพรรคการเมืองที่ชนะเลือกตั้งเป็นอันดับที่1ก็จะ ขอตำแหน่งในเรื่องของประธานสภาเนี่ยมาโดยตลอดนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะผลักดันกฎหมายต่างๆนะครับเช่นเดียวกันนะครับพรรคก้าวไกลก็ยืนยันนะครับว่าตำแหน่งประธานสภาก็คงเป็นตำแหน่งที่พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับคงต้องขอไว้เอง
เราเป็นพรรคการเมืองที่อยู่มาถึง 22 ปีนะครับ และมีบุคลากรที่ผ่านการทำงานเรื่องพวกนี้มาเยอะนะครับไม่บอกว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมแต่ว่าเราเองมีบุคลากรที่มีความพร้อมครับ
จะมีการนัดหารือกับพรรคร่วมเรื่องพูดคุยเกี่ยวกับเก้าอี้ประธานสภาเมื่อไหร่ครับได้วางกรอบ
ยังไม่ได้พูดคุยครับก็ต้องรอพรรคแกนนำเขาเป็นผู้นัดหมาย ก็เหมือนที่ผมนำเรียนตั้งแต่แรกนะครับการเริ่มการกำหนดประเด็น การทำกระบวนการต่างๆเนี่ยเราขอให้พรรคแกนนำเนี่ยเขาเป็นผู้มีสิทธิ์เต็มที่ เราจะไปกำหนดเราจะไปกดดันเขาไม่ได้นะครับอันนี้พูดคุยกันแล้ว
วันนี้ Facebook ของพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความชี้แจงเรื่องนี้นะครับพูดถึง3วาระที่พรรคต้องผลักดันในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรสิ่งที่เขาต้องผ่านสภาให้ได้ก็คือร่างกฎหมาย 45 ฉบับการเดินหน้าจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และการสร้างระบบรัฐสภาที่โปร่งใส โดยหนึ่งในข้อความที่โพสต์มีข้อความเน้นย้ำนะครับว่าทำการเมืองไม่ใช่เพื่อตำแหน่งแต่เพื่อการเปลี่ยนแปลงครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรในมุมมองของ2อดีตประธานสภาเห็นตรงกันครับว่าไม่จำเป็นจะต้อง ดูที่วัยวุฒิหรือประสบการณ์เท่านั้นแต่ประธานสภาในยุคนี้ต้องเป็นผู้ที่พร้อมจะรับฟังให้เกียรติเพื่อนสมาชิกแล้วก็วางตัวเป็นกลางมีความประนีประนอมแม่นยำในข้อกฎหมายควบคุมการประชุมสภาให้เรียบร้อยได้โดยยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักครับ
โดยจิตสำนึกโดยหน้าที่ตัวรัฐธรรมนูญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยประธานสภาก็ต้องวางตัวเป็นกลางอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
กลางอยู่แล้วก็มีแค่นั้นแหละที่ไปเป็นนะฮะเราคิดว่าต้องดูแลสภาให้เรียบร้อยเพราะนั้นในรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมก็เขียนไว้ชัดประธานสภามีหน้าที่ควบคุมการประชุมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ค่ะ อ๋อ
หน้าที่ใหญ่มันอยู่ที่ตรงนั้น
ค่ะ
นะแล้วก็ต้องวางตัวเป็นกลางตามรัฐธรรมนูญนะรัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างนั้นก็มีแค่นั้นแหละเป็นหลักเราเป็นถือเขาถือว่าเป็นประมุข
อืม
ทางตุลาไอ้ทางนิติบัญญัติแล้วนี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุณก็ใหญ่ที่สุดแล้วอ่ะคุณต้องใหญ่เรียกว่าใหญ่ต้องใหญ่ให้เป็น ถึงอายุน้อยก็ไม่แต่จะไปห่วงอายุ ขอให้ใหญ่ให้เป็นใช้ได้
ตอนนั้นผมอายุ40กว่านะฮะ คือเราให้ความเคารพสมาชิกแล้วก็รับฟัง หลายๆฝ่ายเราก็จะได้รับความร่วมมือที่ดีด้วย แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การให้เกิดความเชื่อใจนะฮะ อย่างผมนี่ไม่มีบารมีนะแต่ต้องเชื่อใจว่าเป็นคนที่ไม่เข้าข้างพรรคพวก เอากิจการของการประชุมเป็นหลักเอาภาพลักษณ์ของสภาเป็นหลักถ้ามีความเชื่อมั่นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ไอ้ความเชื่อใจและเชื่อมั่นเนี่ย สำคัญกว่าบารมีอีก ครับถ้ามีบารมีแต่เขาไม่เชื่อเนี่ยเขาก็ไม่ให้ความร่วมมือ
และถ้าสมมุตินะคะคุณเจษฎาคุณผู้ชม
ครับ
ถ้าตกลงกันเป็นการภายในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลกันไม่ได้เนี่ยนะคะมีรายงานว่าชื่อของผู้ที่เหมาะสมที่อยู่ในบัญชีของทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยที่ทั้งสองพรรคจะเสนอก็มีการเตรียมการไว้ทั้งสองฝ่ายเรียกว่าแต่ละชื่อเป็นการวัดกันหรือเทียบกันแบบคนต่อคนรุ่นต่อรุ่นกันไปเลยอย่างเพื่อไทยถ้าเพื่อไทยเสนอเป็นชื่อของนายชูศักดิ์สิรินิลก้าวไกลจะเสนอเป็นนายธีรชัยพันธุมาศ หรือถ้าเพื่อไทยเสนอเป็นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก้าวไกลก็เตรียมที่จะเสนอเป็นชื่อของนายณัฐวุฒิบัวปทุม และท่ามกลางรายงานข่าวนี้นะคะมีกระแสข่าวว่าพรรคร่วมรัฐบาลอื่นก็มีเสียงสะท้อนถึงความเหมาะสมถูกต้องแบบไม่ยึดโยงกับฝ่ายใดด้วยการเสนอชื่อเป็นนายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาตินั่งเก้าอี้ประธานสภาไปเลยเหมาะสมทั้งเรื่องของประสบการณ์บารมีความอาวุโสต่างๆก็ดูจะเหมาะสมเป็นที่สุดค่ะ